นี่นะครับจิ้งหรีดที่เพาะเลี้ยงไว้นะครับ วันนี้ก็จะจับขายแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจิ้งหรีดนะครับ ไม่ใช่มดแดงดำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เยอะมากๆนะครับ ถึงสองเดือนบอกก่อนไอ้ที่เลี้ยงไว้เนาะ บ่น่าถึงเนาะ เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงจิ้งหรีดขอบด้านข้างก็ใช้ผ้าเทปติดนะครับนี่นะครับ กัน จิ้งหรีดปีนหนีนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ที่หลบซ่อนก็ใช้ ถาดลังไก่นะครับถาดลังถาดไข่นะครับ นู่นครับ เยอะมากๆนะครับ บ่จังหลายเว้ยโอ้ย พ่อเมีย เดี๋ยวมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จิ้งหรีดนะครับ เยอะมากๆ วันนี้ก็จะจับไปขายแล้วนะครับโลเท่าไหร่ก็
สามสิบ
ฮะ
ร้อยสามสิบ
โลหนึ่งกิโลละร้อยสามสิบบาทนะครับนี่นะครับเริ่มจับแล้วนะครับ พิกัดตำบลรัตนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านผือใหญ่หมู่ที่ห้า เยอะมากๆนะครับ กิโลละร้อยสามสิบบาทนะครับจิ้งหรีด โอ้ ดูนะครับ เยอะมากๆ ไปทางผลเลี้ยวหนูเนาะยางไปแล้ว ยางไปทางผล โอ้ นี่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับต้นทุนไม่สูง จิ้งหรีด นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ